ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บูธของ Honda นะครับมาดูรถยนต์ไฮไลท์ของเขาเลยก็คือ New Honda e:N1 นะครับบอกเลยว่า Honda ปีนี้นะครับเปิดตัวนี้มาเปิดราคามาแล้วด้วยนะครับซึ่งคลิปรีวิวเต็มเดี๋ยวตามมาแน่นอนนะครับสำหรับ New Honda e:N1 ตัวนี้นะครับผมพาไปลองขับแบบเต็มที่เลยแต่ตอนนี้พาดูรอบคันคร่าวๆก่อนเพราะว่าต้องบอกว่าตัวที่เปิดราคาในวันนี้จะเป็นรุ่นที่ประกอบจีนนะครับซึ่งต้องบอกว่า Honda HR-V กับ e:N1 เนี่ยแน่นอนว่าไม่ได้แชร์ part กันอยู่แล้วนะครับแต่ต้องรอดูกันอีกทีว่ารุ่นที่ส่งมาจากจีนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเปิดราคามาที่ 1,199,000 บาทนะครับสำหรับตัวละสีดำนะครับถ้าอยากได้สีขาวมุกเนี่ยจะเพิ่มราคานิดหน่อยประมาณ 4-5,000 บาทผมจำเป๊ะๆไม่ได้นะครับแต่ว่าก็สวยงามดีแบบนี้เลยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันจะแตกต่างกันไปอยู่แล้วนะครับว่าเวอร์ชันประกอบจีนจะเป็นยังไงแต่มารอดูกันอีกทีเพราะรถเนี่ยกว่าจะส่งมอบน่าจะอีก 2-3 เดือนจากตอนนี้นะครับวันนี้ผมพาดูคร่าวๆเกี่ยวกับ e:N1 ตัวนี้แล้วก็ไปดูรุ่นอื่นนะครับที่เป็นไฮไลท์ของ Honda ในงานปีนี้กันเลยครับ ผมพาดูคร่าวๆนะครับกับ Honda e:N1 นะด้านหน้าเนี่ยดีไซน์เห็นว่าจะไม่เหมือนกับ HR-V นะครับเพราะว่า part ที่เขาใช้งานเนี่ยแทบจะแตกต่างจาก HR-V มากๆเลยนะครับเพราะว่า part ที่เขาใช้เนี่ยมันใหม่ประมาณ 80% เลยนะครับเทียบกับตัว HR-V ปกตินะครับมีแค่พวกแชสซีแล้วก็ body part บางอย่างนะครับเช่นกระโปรงหน้าเนี่ยก็เป็นคนละชิ้นเลยนะดูที่ปิดด้านหน้าของเขานี่จะเป็นช่องชาร์จนะกดเปิดขึ้นมาปั๊บนะครับเนี่ยจะเป็นโลโก้นะครับแล้วก็จะมีที่ชาร์จนะครับเป็น AC/DC นะครับชาร์จได้เร็วสุดเนี่ยอยู่ที่ 50 กิโลวัตต์นะครับแล้วพอเวลาเปิดเนี่ยจะมีไฟ Lightning Animation ขึ้นด้านหน้านั่นเองนะครับซึ่งก็ทำให้แบตเตอรี่ตัวนี้ที่อยู่ประมาณ 68 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับชาร์จได้ใช้เวลานานอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับแต่เนี่ยจะเห็นว่าชุดโคมไฟหน้าของเขาสวยงามมากเลยนะครับเป็นไฟวิ่งด้วยนะเนี่ยดูไฟหน้าแบบนี้เลยนะครับเนี่ยมันจะมีความแบบว่าลมขาวมาให้หน่อยนะให้มันดูแตกต่างจากรุ่น HR-V นะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นดีไซน์สเกิร์ตที่ไม่มีกระจังหน้าแบบเปิดนะครับเพราะเป็นแบบรถไฟฟ้ามันเลยไม่ต้องใช้ลมมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่นะครับชุดแต่งจะเห็นว่าสเกิร์ตข้างเนี่ยเป็นสีดำ gloss black นะแล้วก็ดูล้อเนี่ยล้อก็เป็นลายพิเศษนะครับของทาง Honda e:N1 นะครับจะได้ยาง Continental Ultra Contact UC6 นะครับก็ไม่ธรรมดานะ225 50 R18 นะครับผมเคยลองขับสั้นๆละถือว่ายางดีนะครับแล้วก็ขับขี่เนี่ยดีมากๆนะครับแต่รอรีวิวเต็มกันอีกทีนะครับเนี่ยดูล้อเป็นไงลายสวยนะโลโก้ Honda สีขาวแบบนี้สำหรับรุ่น EN นะครับที่เป็นแบรนด์ไฟฟ้าของเขาแล้วก็เนี่ยชุดไฟท้ายประมาณนี้เลยนะครับเป็นแบบมีความนูน 3D นิดนึงนะครับโลโก้ Honda เนี่ยจะแตกต่างจาก HR-V ปกติที่เป็นตัว H ตรงนี้นะอันนี้เขียน Honda นะครับเนี่ยแล้วก็มีโลโก้ e:N1 ฝั่งนี้นะครับซึ่งการดีไซน์ตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับในรถยนต์ที่ขายกันในยุโรปก่อนหน้านี้ที่เปิด Honda E มานะครับที่ยุโรปขายกันไปเนี่ย e:N1 ก็เป็นหนึ่งในรุ่นแรกๆนะครับที่ใช้ดีไซน์ตัวเดียวกันเช่นเดียวกันนะครับในยุโรปเนี่ยชื่อ Honda ENS1 นะสำหรับ Honda e:N1 ตัวนี้นะครับแต่ดีไซน์ด้านท้ายเนี่ยก็ต้องบอกเลยค่อนข้างที่จะคล้ายเคียงกับ Honda HR-V นั่นเองครับและต้องบอกว่า Honda e:N1 เนี่ยมาพร้อมกับมอเตอร์ที่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะจัดเต็มนะครับวางที่ล้อหน้านะครับ204 แรงม้า 310 นิวตันเมตรนะครับ0ถึง100เขาเคลมว่าอยู่ที่ 7.7 วินาทีนะครับและมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับที่เนี่ยเห็นไหมว่าอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับขนาด 18.8 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับเป็นแบต NEDC นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าที่ชาร์จที่เราเห็นกันบ่อยๆแบบนี้นะครับต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมันจะเป็น 120 กิโลวัตต์กันแล้วนะครับก็ทำให้คันนี้เนี่ยถือว่าชาร์จได้ทุกตู้ทั่วประเทศสบายๆเลย นอกจากที่จะมีตัว Honda e:N1 คันนี้แล้วนะครับยังคงมีรถยนต์รุ่นอื่นที่นำมาโชว์ในงานวันนี้ด้วยนะครับมี Honda City ตัวแต่งที่ชื่อว่า DRIVAL นะครับมี Honda Accord นะครับมี HRV นะครับแล้วก็มีตัว City Hatchback อีกตัวหนึงที่ผมอยากพาไปดูนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปลองดูสำหรับแต่ละรุ่นกันเลยครับ นี่นะครับอีกหนึ่งตัวไฮไลท์ในงานของ Honda ปีนี้จะเป็น Honda HR-V eHEV ตัวใหม่นะครับซึ่งผมเนี่ยได้พาไปลองขับมาแล้วทั้งในตัว RS นะครับแล้วก็ในตัว EL Plus นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแต่งใหม่นะครับที่มีสำหรับชุดแต่งนะครับเป็น Mugen สำหรับตัว HR-V Facelift ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าก็ดูสวยงามดีเหมือนกันนะครับเนี่ยจะเห็นโลโก้ Mugen นะแล้วก็การตกแต่งสีแดงแบบนี้เลยนะครับในตัวคันนี้มันจะใส่กับชุดแต่งสำหรับรุ่น EL นะเนี่ยเห็นจากกระจังหน้านะครับมันจะไม่เหมือนตัว RS นะมันจะเป็นกระจังหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็จะเห็นเนี่ยชุดแต่ง Mugen มันลงมาถึงด้านล่างนี่เลยนะครับเป็นเพิ่มความสปอร์ตให้กับ HR-V คันนี้ให้มันดูมีความเท่มากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะตามมาดูด้านข้างนิดหนึ่งนะครับ ล้อเนี่ยล้อเป็นลาย Mugen นะเห็นไหมเขียนญี่ปุ่นตรงกลางนะครับแล้วก็เป็นล้อลายพิเศษ ยางขนาด 225 50 R18 นะเป็นล้อขอบ 18 นะครับก็ดูเท่อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็จะเห็นชุดแต่งของมันนะว่าเป็นสีดำแบบเนี้ยเนี่ย gloss black ยาวรอบคันเลยนะครับปีนี้ Honda เน้นชุดแต่งนะเพราะว่ามันทำให้รถเขาเนี่ยมีความเท่มากขึ้น มีความแตกต่างมากขึ้นสำหรับ Honda HR-V คันนี้ครับ นี่ครับคือ The New City Hatchback ที่เป็นรุ่นชุดแต่ง DRIVAL นะครับซึ่งสามารถเลือกซื้อกันได้นะครับ นอกจากที่จะมีตัว Modulo ก่อนหน้านี้แล้วเขาเอา DRIVAL คันนี้มาใส่เพิ่มเป็นอีกหนึ่งชุดแต่งเพิ่มสำหรับลูกค้าที่อยากได้ City Hatchback ที่มีความสปอร์ตมากกว่าเดิม แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์มากกว่ารุ่นอื่น จะเห็นชุดครีบตรงนี้นะครับที่เป็นสีแดงเนี่ยตรงกระจังหน้าด้านข้างนะครับแล้วก็จะเห็นชุดแต่งด้านข้างรถเนี่ยเป็นสีดำเพิ่มนะครับเป็นสี gloss black ถือว่าทำให้รถดูสปอร์ตดูเท่มากขึ้นมากเลยครับในตัว City Hatchback DRIVAL คันนี้ครับ นอกจากที่จะมี City Hatchback ตัว DRIVAL คันนี้แล้วนะครับ ยังมีรุ่น RS ที่ผมอยากพาไปดูด้วยครับ ไปดูกันนิดนึงครับ อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจกับบูธ Honda นะครับก็คือตัว City Hatchback นะครับซึ่งต้องบอกว่าหลายคนก็รู้กันอยู่แล้วมีกันมาสักพักแล้วนะครับแต่ตัวนี้ก็ยังคงน่าสนใจนะครับเพราะส่วนตัวเนี่ยผมชอบมากนะครับสนุกนะครับในตัว RS VTEC ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวเทอร์โบเนี่ยนะแล้วก็ถ้าอยากได้ความประหยัดก็มีตัว eHEV นะครับมาให้เลือกกันด้วยนะครับเนี่ยแน่นอนว่าตัว RS คันนี้นะครับ 1.0 เทอร์โบนะครับขับสนุกแรงมากด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับตัวไฮบริดก็ประหยัดมากนะครับผมเห็นวิ่งกันแบบไปเชียงใหม่ถังเดียวสบายๆเลยนะการขับขี่ก็แน่นอนว่าตาม การใช้งานของตัว VTEC Turbo เนี่ยให้มาจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ขับแรง แล้วก็ผมชอบที่คันนี้เป็นขับหน้าด้วยนะ การตอบสนองของพวงมาลัยดีมากนะครับ แล้วก็มาดูภายในกันเล็กน้อยนะ จริงๆมันก็ยังคงค่อนข้างที่จะคล้ายเดิมอยู่แหละนะครับ ประมาณนี้นะไม่ได้ปรับอะไรมามากมาย แต่ก็ยังดีที่มีจอกลางนะครับจัวคล้ายๆกับในตัว New HRV นะมี Apple CarPlay Android Auto มีมาให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็มากับราคาที่น่าสนใจมากด้วยนะครับ และคันนี้เขาเคลมไว้วิ่งได้ถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถึงแม้จะเป็นแค่เครื่องยนต์อย่างเดียวแบบไม่มีระบบไฮบริดนะครับ แต่ผมถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ในตัวถัง Eco Car แบบคันนี้ที่มีความแรงสูงและขับสนุกสูงเนี่ย 122 แรงม้า 173 นิวตันเมตรครับ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะประหยัดใน City Hatchback ราคา 749,000 บาทในรุ่น RS คันนี้เลยครับ นี่นะครับอีกหนึ่งรุ่นที่เราอยากพูดถึงนะครับคือตัว Honda Accord นะครับบอกเลยว่าตัวนี้นะครับนอกจากที่จะมีคู่แข่งเนี่ยมาเปิดในบ้านเราเยอะแล้วนะครับ Accord ตัวนี้ก็ยังน่าสนใจอยู่เพราะผมต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นหนึ่งในคันที่ขับสนุกที่สุดใน segment นี้เลยบอกเลยว่าผมชอบมากๆนะครับมีทั้งตัว eHEV นะครับแล้วก็มีตัว RS ที่เป็นแบบเครื่องยนต์เทอร์โบนั่นเองนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับมาดูดีไซน์กันเล็กน้อยนะครับจะเห็นเนี่ยดีไซน์คงคล้ายเดิมอยู่นะครับตัวนี้เป็นตัว eHEV RS นะครับก็จะเป็นระบบไฮบริด 100% นะครับเนี่ยเห็นการตกแต่งเป็นสีดำแบบนี้นะครับชุดไฟหน้าโคม LED นะครับซึ่งตัวนี้จะเหมือนกับที่เป็น Civic ตัวใหม่นะครับ Civic ตัวใหม่ปรับให้ดีไซน์เนี่ยคล้ายกับตัวนี้มากขึ้นเพื่อที่จะเป็น line up ของทาง Honda ที่ตัวรถเนี่ยหน้าตาคล้ายเคียงกันมากขึ้นนั่นเองนะครับทำให้ Accord ตัวนี้ดูมีความหรูมากขึ้นนะครับถึงแม้น้องของเขาที่เป็น Civic เนี่ยจะทำดีไซน์มาให้คล้ายคันนี้มากขึ้นนั่นเองนะครับตามดูด้านข้างครับผมชอบล้อลายนี้มากนะในตัว Accord เนี่ยเห็นว่าจะเป็น4ด้านนะครับในตัว RS เนี่ยทำมาได้ดูสวยงามเหมือนกันนะครับให้ยางที่เป็นมิชลินมาเลยถือว่าดีมากนะครับ 235 45 R18 นะครับเนี่ยล้อ สีดำด้านนะถือว่าดูสวยงามระดับหนึ่งเลยนะครับดูภายในกันเล็กน้อยครับ นี่เปิดขึ้นมานะครับก็จะเห็นเนี่ยจอด้านหน้าคนขับเป็น TFT นะครับแล้วก็ตรงกลางขนาดใหญ่นะครับเป็นจอ Infotainment มาพอ Apple CarPlay Android Auto Wireless ครบถ้วนนะครับและตรงกลางก็จะเห็นตัวปรับแอร์นะครับอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับซึ่งมันจะเป็นเอกลักษณ์ของทาง Accord ที่ทำให้ตัวนี้ดูแตกต่างจากรุ่นของ Accord และก็ CRV นะครับประมาณนี้นะและตัวท็อปเนี่ยก็จะมีเครื่องเสียงของ Bose มาให้ด้วยซึ่งผมค่อนข้างที่จะชอบนะเครื่องเสียงของ Bose ซึ่งเครื่องเสียง Bose เนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะไม่ธรรมดาเลยนะครับลองด้านหลังนิดนึงนะครับนี่ เนี่ยคือไฮไลท์ของ Accord นะครับที่แตกต่างจากทาง Honda Civic นะครับเนี่ย knee room เนี่ยมีมากมาย แล้วก็เบาะเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงจากพื้นนะครับด้านหน้าเนี่ยทำให้สอดขาไปด้านหน้าได้แบบสบายๆเลยนะครับเนี่ยดู headroom นะผมเหลือประมาณ เนี่ย3นิ้วนะครับก็ถือว่าโอเคในรถซีดานแบบนี้นะครับผมสูง179เซนติเมตรนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วก็จะเห็นเนี่ยพอเวลาดึงนะครับตรงกลางลงมาปั๊บเนี่ยมันก็จะมีที่วางแขนที่กว้างขึ้นนะครับเนี่ย ที่วางแก้ว 2 อันนะครับ บางคนอาจจะพูดว่ามันอาจจะไม่ได้แบบสะดวกสบายเท่านะครับในด้านหลังหรือว่าไม่ได้แบบว่ามีความกว้างมากเท่าคู่แข่งบางคัน แต่ผมว่าส่วนตัวเนี่ยคันนี้ขับสนุกทำให้คันนี้น่าสนใจกว่ารถยนต์คันอื่นบางคันแน่นอนครับ นี่ดีไซน์ด้านท้ายของ Accord eHEV นะครับเนี่ย Accord RS eHEV นะครับไฟท้าย LED แบบนี้นะครับยกขึ้นมาที่เก็บของก็มีกว้างเหมือนเดิมนะครับเนี่ยเป็นแบบเปิดๆเลยนะ เพราะว่าตัวระบบไฮบริดของเขาทำมาค่อนข้างที่จะดีซ่อนแบตได้ไว้ดีมากเลยนะครับในตัว Accord eHEV คันนี้นะครับแล้วก็จะมีเนี่ยพวกตัวดึงนะครับ Quick Action นะเวลาพับเบาะลงไปมันก็จะง่ายได้หน่อยนะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ยังคงไม่มีตัวฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ แต่ก็เป็นฝาท้ายสั้นๆน่ะไม่จำเป็นจะต้องมีหรอกครับในความคิดเห็นผมนะ